夫妻笑话 ผัวเมียละเหี่ยใจ 夫妻笑话 ผัวเมียละเหี่ยใจ 晚上睡觉 摸着老婆的手 บนเตียงนอนยามค่ำคืน ยื่นมือแตะหน้าอกภรรยา 晚上睡觉 摸着老婆的手 บนเตียงนอนยามค่ำคืน ยื่นมือแตะหน้าอกภรรยา 不禁感叹老婆孩子大了，我都老了，你还像18、9一样。ถอนหายใจ พูดว่า ที่รัก ลูกๆ ก็โตแล้ว ผมก็ชราแล้ว แต่คุณยังเหมือน18-19อยู่เลย 不禁感叹老婆孩子大了，我都老了，你还像18、9一样。ถอนหายใจ พูดว่า ที่รัก ลูกๆ ก็โตแล้ว ผมก็ชราแล้ว แต่คุณยังเหมือน18-19อยู่เลย 老婆大喜，有那么嫩 ภรรยาปลื้มใจ พูดว่า มันอ่อนนุ่มมากเลยเหรอ 老婆大喜，有那么嫩 ภรรยาปลื้มใจ พูดว่า มันอ่อนนุ่มมากเลยเหรอ 丈夫有那么写 สามีว่า มันราบเรียบเหมือนไม้กระดานเลย 丈夫有那么写 สามีว่า มันราบเรียบเหมือนไม้กระดานเลย ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ